สวัสดีครับ วันนี้น้าเอ๋พาเที่ยวกำลังเดินทางไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ออคิดแอร์นะครับอยู่ที่ตำบลนาราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับจากปิ่นเกล้าไป28 กิโลนะครับ เดี๋ยวไปกันครับ ไป ตอนนี้เรากำลังอยู่บนถนนกรุงนนท์จงถนอมนะครับหรือศาลายาบางเลนนะครับซ้ายมือนี้เลยนะครับถึงแล้วครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้าของ ซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ แอร์ออคิดนะ เขาเปิด 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจมากนะ เข้ามาในนี้ มี หลากหลายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับกล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้สกุลหวายนะครับต้นละ25 บาทเองนะฮะ นี่นะครับเริ่มต้นแค่25 บาทนะ มีเยอะมากครับ ผมไม่มีความรู้ด้านกล้วยไม้เลยครับถ้าใครมีคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ส่วนนี้เขาก็ใส่กระถางนะครับกระเช้าละ140นะ เป็นกระเช้าไม้นะ สวยไปอีกแบบ วันหยุดพักผ่อนนะแวะมาดูกันได้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเช้า หิ้วนะครับเป็นกระเช้าหิ้วกระเช้าใหญ่กว่าเมื่อกี้นะฮะกระเช้าละ250นะ แน่นๆนะฮะฝั่งนี้จะเป็นแบบ เป็นกระเช้าแน่นๆเลยนะ และสำหรับคนที่จะนำไปปักแจกันหรือนำไปไหว้พระนะครับ กำละ20 บาทเอง นี่ กำละ20มี2สีนะครับ อีกสีก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับสีขาว มีเป็นเข่งเลยนะ แบบนี้ก็จะเป็นเหลืองแบบสวยๆนะดูแลสบายตาดีด้วย ใครไม่ชอบไม่รู้แต่ผมชอบนะ ส่วนตัวผมชอบนะดูแล้วมันสดชื่นอ่ะ อันนี้กุหลาบพันปีเนาะ
กุหลาบพันปี
กล้วยไม้
บานแล้ว เอาไหมพอแล้ว มันชอบอากาศเย็น
ตื่นตาตื่นใจดีนะ สำหรับคนที่รักต้นไม้นะครับ
ชอบแดดแต่อากาศเย็น
แจกันเงินนะครับตรงนี้แจกันเงิน ดอกสวยครับ120 บาท หลากหลายสีสันนะ
นี้นะคะทางด้านหน้าร้านค่ะ เรายังมีห้องขายของฝากนะคะ ภายในห้องนี้จะมีเครื่องประดับที่ทำจากดอกกล้วยไม้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจี้สร้อยคอต่างหู เข็มกลัดนะคะ ทำจากดอกกล้วยไม้ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาดูได้นะคะ จะอยู่ในห้องขายของฝากด้านหน้าค่ะ นอกจากนี้เรายังมีกระเป๋าผ้ากระเป๋ากระสอบ รองเท้าแตะ จานรองแก้วนะคะ สินค้ามากมายภายในห้องนี้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเดินดูเดินชมได้นะคะ เป็นรองเท้าแตะลายมอนสเตอร่านะคะ เพียงคู่ละ 99 บาทเท่านั้นค่ะ ใส่ในวันสบายๆนะคะ หรือว่าจะไปเดินเล่นชายทะเลก็ได้ค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นกระถางใส่นะฮะกระถางใส่ต้นไม้ พวกปุ๋ยพวกดินนะ
โอ๊กเลดโอ๊กผักขึ้นช่ายผักชี ผักบล็อกฉ่อยค่ะ แล้วก็มะเขือเทศราชินีนะคะ แล้วก็มะเขือเทศที่ใช้ทำกับข้าวค่ะ เราจำหน่ายกันอยู่ที่ถุงละ 20 บาทนะคะ 3 ถุง 50 บาทค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกคละรวมกันได้นะคะ ทั้งผักแล้วก็มะเขือเทศ และนอกจากนี้ทางด้านหน้าร้านเรายังมีกล้วยไม้หวายตัดดอกสีม่วงการบินไทยนะคะ เราเพิ่งตัดสดๆจากสวนของเราค่ะนำมาวางจำหน่ายให้คุณลูกค้านะคะ เราจะทำเป็นกำๆไว้ค่ะ เพียงกำละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้ไปใส่แจกันไหว้พระ